นึ่งเสร็จเรียบร้อยจ้า เต็มถาดพี่น้อง เบิ่งใหญ่บ่ใหญ่จ้ะวะ ปลานึ่งสมุนไพร แล้วก็มีผักลวก บรอกโคลี แล้วก็ฟักแม้ว ยอดฟักแม้ว แล้วก็มีเห็ดชิเมจิดำ นิดนึงจ้ะ ที่เหลือเอาไว้ผัด น้ำจิ้มพ่อลุง แล้วก็มีน้ำซุปที่เรานึ่งปลานั่นแหละจ้า มันอยู่ในจานเนาะ ตอนแรกยกปลาออกจากจาน อืม ข้าวฮ้อน มาเด้อจ้า กินด้วยกัน ปลานึ่งนึ่งปลา ตัวใหญ่มาก ปลานิล อร่อยดีมีประโยชน์เนาะ จัดการเลยพ่อ ตามสบาย เอาที่เธอสบายใจ ถ่ายบ่เบิดกล่องด้วยนี่ เอาเลย แบบใหญ่มาก แบบอร่อยมาก ชิมแล้ว ปลาแบบสดมาก ไปซื้อเอาอยู่ในบ่อเลยจ้ะ บ่อตลาดไทย มาเด้อ ผู้ใดอยาก ผู้ใดบ่อยากก็สิกินเผื่อ จัดการ พ่อยกไปอีกนิดนึง อืม นัว นี่ ดูเนื้อขาวๆ ขาวจั๊วะ ก่อนจะกินก็ต้องเป่าก่อนเด้อพี่น้อง มันจะลวกปาก อืม อ้าปาก อ้าปาก ผู้ใดอยาก อืม ร้อน แซ่บ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย หอม ใบมะกรูด ตะไคร้ อืม เนื้อปลาหวานมาก อร่อย ผักก็ลวกเอาแป๊บเดียวจ้ะ บ่มักลวกเปื่อยเนาะ มันจั่งได้หยำ อืม แซ่บมาเด้อมาเด้อ เอิ้นแล้วเอิ้นอีกอยู่นี่ล่ะ